เพื่อนๆวันนี้นางสอบเสร็จ แล้วนางก็รู้สึกเครียดๆแหละ มันก็เลยพยายามที่จะรีแลกซ์ตัวเองเนาะก็ อ่าก็นันนันจำได้ว่านายนันเคยดูซีรีส์เรื่องหนึ่งแล้วนันดูไม่จบอะณสถานการณ์ปัจจุบันเนี้ยนันทำทำให้นันนึกถึงซีรีส์เรื่องนั้นอีกรอบหนึ่ง ซีรีส์เรื่องนั้นก็คือสามก๊กเพื่อนๆเคยคงเคยได้ยินกันเนาะ แล้วก็ ว่ากันว่าสามก๊กอะเป็นวรรณกรรมที่ดีมากๆอะค่ะถ้าใครอ่านวรรณกรรมสามก๊กจบเขาว่าเขาบอกว่าเออเป็นคนที่ฉลาดมากๆคบไม่ได้อันนั้นก็เป็นวลีที่เคยได้ยินมานะคะในมุมของนันเองอะนันตีความไว้อีกมุมหนึ่งเนาะ อ่านันไม่ได้ชอบอ่านหนังสือหรอกนันเลือกที่จะดูซีรีส์แทนแล้วนันก็มองว่าหากเราไม่ว่าจะอ่านหรือว่าดูละครหากเรา อ่านึกตามตีความหมายได้แล้วก็สามารถปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ก็จะทำให้เราอ่ะเอ่อมีสติแล้วก็ใช้ชีวิตไปในทิศทางที่มันถูกมันควรนะคะ อ่านันกลับไปดูซีรีส์เรื่องนี้ในตอนแรกเนาะ อ่า อี พี หนึ่งกับ อี พี สองอะค่ะ เขาก็จะเล่าถึงตอนที่โจโฉเขาเขาอาสาที่จะไป สังหารนะคะ ไปสังหารตั๋งโต๊ะแต่ว่าเขาทำไม่สำเร็จพอเขาทำไม่สำเร็จเขาก็หนีหนีหนีเอาตัวรอดไปนะคะแล้วก็ยังไม่มีใครจับเขาเขาได้ณขณะนั้นนะคะ อองอุ้นอ่ะเขาได้ชื่อว่าเป็นขุนนางที่ที่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็ <laughs> ดันดันเกิดเอ่อเขาคือก่อนก่อนที่ก่อนหน้าเนี้ยโจโฉเขาไปงานวันเกิดขององเอ่ออองอุ้นใช่ไหมคะแล้วเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะอาสาไปจัดการกับตั๋งโต๊ะเองแต่เขาก็ทำงานพลาดทำให้อองอุ้นอะเหมือนตกที่นั่งลำบากตกอ่ากลายเป็นผู้ต้องสงสัยอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็คิดว่ายังไงเขาก็ไม่รอดแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอเขากลับมาถึงบ้านเขาก็จัดการสั่งเสียเขาก็บอกให้คนรับใช้อ่ะ อ่าไปเก็บของแล้วก็หนีไปซะอะไรเงี้ยค่ะจะได้ไม่เดือดร้อน ส่วนตัวเขาเองก็ณตอนนั้นเข้าใจว่าเขาอะน่าจะไม่มีสติอะเนาะเขาก็เลยกำลังจะอ่าฆ่าตัวตายนะคะพอดีลูกสาวบุญธรรมของเขาอะ ใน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 ซีรีส์น่าจะชื่อแม่นางเอ่อเตียวเซียนเขาก็เดินมาเจอพอดีเขาก็ถามว่าเออเนี่ย เออ เป็นอะไรอะไรเงี้ยทำไมถึงคิดสั้นเกิดอะไรขึ้นเล่าเล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อย ซึ่งนันน่ะชอบวิธีของเตียวเซียนมากเลยนะเพราะว่าเขาเหมือนกับว่าถ้าพูดในภาษาที่ทันสมัยหน่อยก็คือเขามีสติแล้วก็ใช้ soft skill อะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่าถามถามถึงสาเหตุเนาะพอพ่อเขาบอกว่าเนี่ยเล่าเหตุการณ์ให้ฟังก็เหมือนกับว่าเฮ้ยมันมันก็แค่สงสัยนี่อะไรเงี้ยยังไม่ได้จับจับอ่าจับตัวคนร้ายก็ไม่ได้แค่สงสัยเขายังหาหลักฐานไม่เจออะไรเงี้ยพ่อก็ไม่ต้องไปคิดมากหรอกพ่อก็อยู่เฉยๆอะไรเงี้ยเขาบอกอย่างนี้ แล้วเขาก็ พูดเตือนสติพ่อแล้วก็ปลอบใจพ่อว่าเนี่ยพ่อถ้าพ่อเป็นอะไรไปนะตอนเนี้ยฮ่องเต้ก็จะไม่มีที่พึ่งนะแล้วก็เหมือนกับว่าบรรดาคนรับใช้ในบ้านแปดสิบแปดสิบกว่าคนน่ะก็จะไม่มีที่พึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ข้อคิดจากสอง อี พี นี้ที่นันได้นะคะนันก็จะได้ประมาณว่าเออถ้าเราแค่สงสัยอ่ะก็ แต่ว่ายังหาสาเหตุอะไรไม่ได้อ่ะก็อย่าอย่าด่วนไปตัดสินเนาะก็รออีกนิดนึง <laughs> ไว้นันจะมาเล่าให้ฟังอีกนะ